สวัสดีครับ ผมชื่อธำรงฤทธิ์ พันธ์ฤทธิ์ สอนระดับชั้นม.2นะครับวอลเลย์บอลม.5 ฟุตบอล และฟุตซอล ได้ภูมิใจ ที่สอนมาเลยนะ วอลเลย์บอลมันเป็นวิชา กีฬาที่มันทักษะชั้นสูงมันลอยกลางอากาศเด็กจะเล่นเป็นได้ยากมากแต่ต้องมีทักษะชั้นสูงต้องฝึกทักษะ อีกอันหนึ่งที่เด็กนักเรียนชอบแล้วก็ภูมิใจมากถ้าทำได้ก็คือการเทคตัวขึ้นตบ ภูมิใจตรงที่สามารถปิดจังหวะ ที่หนึ่งรวบจังหวะที่สองเปลี่ยนแขนจังหวะที่สามซึ่งตบบอลที่มันเหนือกว่าเน็ต ทำให้เด็กทำได้แล้วเด็กจะภาคภูมิใจว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในการสอนวอลเลย์บอลผมเป็นโค้ชมา9สมัย9ปีแชมป์7ครั้ง ได้อยู่ครั้งหนึ่งได้ triple แชมป์ ทีสตาร์ทครบจับผมอุ้มโยน3ครั้งผมภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วในครั้งนั้น พูดแล้วเสียงเป็นคอ ก็คือ เป็นประวัติที่แบบ เกษียณอายุราชการจะไม่เคยลืมอีกต่อไป แต่ชีวิตการเป็นครู สร้างคน ให้เป็นคนดี แต่เด็กที่มันดื้อบางคน เขายังไม่รู้ตัว แต่ผมก็ปราบให้แบบดื้อน้อยลงได้ เช่น กว ชักติดเข้าบ้านไปตีเขาอะไรเขา ผมก็ทำให้ดื้อน้อยลงนะลากผ้าแต่ผู้ปกครอง รักลูกถูกต้องเขาก็บอกว่าลูกเขาถูกไปเบอ แล้วครูโดนจ้องจับผิดเช่น เขาจะจับผิดคำพูดเราซึ่งลูกเขาผิดแน่นอนอย่างเราเชียร์โรงเรียนจะจับแค่คำพูดเราถ้าเราพูดไปเพราะถึงลูกเขาเมื่อไหร่เขาจะเอาตรงนั้นเล่นงาน ซึ่งมันทำให้จะทำงานท้อถอยมาก แต่ เราเป็นครูอย่าไปยอมแพ้เราต้องปั้นเด็กให้เป็นคนดีให้ได้ ฟังปกครองมาเสียงเป็นเสียงตายลูกศิษย์คิดที่เป็น ตีตุงมีปืนเอาหลังไปดีก็ตาย เข้าบางเรียนเข้าใจอาจารย์ฤทธิ์ผิดก็แต่มาทำร้ายร่างกายพรรคพวกก็ เจอกันห้ามปรามจนกระทั่งเดี๋ยวรอดถึงวันเกษียณแต่ก็ภาคภูมิใจนะครับที่ทำคนที่ดื้อมากให้เป็นดื้อน้อยลง ซึ่งเป็นต่อไปอาจจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยก็ได้คนที่ดื้อ ขอบคุณครับ
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลยเก็บอยู่ในหัวใจฉันคิดถึงว่าเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญา จะอยู่รอที่ตรงนี้ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญชื้นวิจิตร ลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานธุรการค่ะ ประทับใจคืออยู่เหมือนครอบครัวมีความผูกพัน อยู่มาตั้ง มาแรกๆตั้งแต่โรงเรียนยังไม่ได้สร้างอะไรเลยมาพร้อมสามีค่ะ เพราะว่ามาโรงเรียนตั้งแต่เป็นทุ่งนา ตอนนี้ก็มีความผูกพัน เช้ามาก็ตื่นมาทำงานเป็นเวลา 37 ปีค่ะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการทุกๆท่าน คุณครูทุกคน ที่ช่วยเหลือกันมาค่ะ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ไกลห่างคนละฟ้า แต่ด้วยรักและศรัทธา จะเชื่อมใจ ถึงกันสานสัญญา ด้วยหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
ทุกสิ่ง นั้นเปลี่ยนไป เมื่อตอนลืมตาขึ้นมาแล้วมองท้องฟ้าในตอนไหนเหงาเหลือเกินเมื่อเธอจากไป เมื่อมองพระจันทร์ทุกคืนฉันคิดถึงเธอเกินทนไหวเอา บางครั้งที่ใจอ่อนไหว น้ำตายิ่งบีบยิ่งคั้นร้องออกมาเท่าไร เธอรู้ไหม แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใคร อดทนไว้ว่าใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่าใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ฉันคิดถึงเธอ เหลือเกิน เพราะโอกาสที่เราเจอกันแค่เพียงในยามค่ำคืนเวลาฉันนอนหลับตาฝันทุกสิ่งที่เราผูกพันและฉันยังภาวนาเพื่อคอยเธออยู่ตรงนั้นเอา บางครั้งที่ใจอ่อนไหว น้ำตายิ่งบีบยิ่งคั้นร้องออกมาเท่าไร เธอรู้ไหม แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใคร อดทนไว้ว่าใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่าใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมฉันคิดถึงเธอแต่ละคืนที่มองไม่เห็นใคร อดทนไว้ว่าใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่าใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมฉันคิดถึงเธอแต่ละคืนที่มองไม่เห็นใครอดทนไว้ว่าใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่า ใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เธอจะรู้บ้างไหม บ้างไหม บ้างไหม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน ฉันคิดถึงเธอ เหลือเกิน